เดี๋ยวระวังกระแทก
โอ้ หนัก สวัสดีครับอยู่กับผมวินคนหลงป่านะครับ แล้วก็
สวัสดีครับผมทอสจังเกิลครีเอทีฟครับ
ทริปนี้เนี่ยเราก็ได้มา ใช้ชีวิตบนห้างเก่าอีกรอบนึงนะเนื่องจากว่าเราห่างหายไปนานมาก จน นี่คือฝ้าเขาเหลืองหมดแล้วนะครับ แล้วก็ทริปนี้เราก็จะได้มา ผูกเป้นอน ซึ่งที่แล้วเนี่ยเราก็นอนไปหลายรูปแบบแล้วทริปนี้จะเป็นเปคอนโด ชั้นบนแล้วทุกคนเห็นไหม
มันยอดเลยนะ
บนยอดเลยห่างคนละ2 เมตร2 เมตรก็นู่นแหละใครคนที่4ก็นู่นแหละบนยอดไม้
ยอดไม้เลยนะ
แล้วก็คืนนี้เราจะมีนั่งหลอนเล่าเรื่องด้วยนะครับ
ซึ่งเราจะให้ไบรอันกับ
ใช่
น้องฟอร์ดนะมาแชร์ประสบการณ์ร้อน
ใช่ซึ่งเราเนี่ยเล่ามาหลายหลายเรื่องแล้วครับ
ซึ่งต้องบอกว่าเรื่องนี้ขนลุกแน่นอน
ใช่ ซึ่งเป็น
ซึ่งหลายๆคนก็อาจจะเคยสัมผัสหรืออาจจะเคยฟังมาแล้วบ้างนะเกี่ยวกับ
เขาเรียกว่า
เรื่องราวแบบนี้
เหตุการณ์จริงที่เราสัมผัสเองเลย เมื่อประมาณปีที่แล้วใช่ไหม
แต่ไม่ใช่มึง
ใช่ปีที่แล้วผมไม่ได้ไปนะ คุณไปกันเองไงทริปนี้ก็เลยผมจะให้ไบรอันเป็นคนเล่านะ
โอเค
ไปก่อนนะก่อนเนี่ยเดี๋ยวต้องผูกเปก่อนไป
ไปหาพื้นที่ปลูกเป็นคอนโดกัน
ลุย
โอเคชั้นที่1ผ่านไป มาไบรอัน
ใช่เหรอ ดูดิ ลองเทสก่อน
โอ้โหเหี้ยยุบเลย
ใช่ประมาณนี้แหละถูกแล้ว โอ้ต้นไม้มันไม่ใช่นี่นะ มันคือต้นไม้
คอนโด
วับ
น้ำหนักรวมกันตรงนี้ด้วยล้างมานี้แน่นอน
เนี่ยตัวเองก็ได้อะ
ประมาณนี้
ตอนนี้กำลังผูกเปกัน ชั้นที่4นะอยู่ข้างบนนู้นเลยนะ
ข้อดีของการนอน ควายนี่คือมันจะมีที่เหยียบในการปีน
ใช่อย่างนี้นะ
ขึ้นไปผูกนะฮะ ส่วนฝั่งนี้ก็ทำเหมือนเดิมแล้วก็มีไม้ไผ่มา
นี่โอ้โห
ยันไว้ไม่งั้นนี่คือนอนลำบากนะครับ
บนห้างอีกทีนึง ต้องมีไม้ไผ่มายันนะ
ไป
ไม่งั้นไม่ได้
ก่อนที่กองไฟเราจะมอด
โอเค โอ้โหแม่บนนั้นสูงแบบนั้น โอ้โหสุดยอด
โอ้โห
เออนั่นแหละ
มัดให้แบบว่าแน่นๆนะ
ขยับมัดอีกรอบนึงให้มันตึง
โอ้ มันนอนลำ
ชั้นสี่ดิ โอ้โห
มัดเนี่ย
พอ มาให้แน่ๆนะชั้นบนมาให้แน่ๆนะ
สู งจัด
ให้ชัวร์ มัดตายเลย
เดี๋ยวเราจะให้คนที่น้ำหนักเบาสุดเนี่ยไปอยู่ชั้นบน ทอสขึ้นไป
ไม่พอบ้านพอแม่บ้าน
ก็คือวิน คนหลงป่า
มัดตายไปเลยก็ได้
ก็คือทอสนะครับจะขึ้นไปอยู่ชั้น4
มัดตายไปเลยจะได้ตอนแก่จะได้แก่ลำบากหน่อย
จองไฟด้วยโอ้โห มืด เริ่มมืดแล้วตอนนี้ ฟ้าก็ครึ้มๆอากาศดีอยู่นะครับขอให้อย่าตกแล้วกันคืนนี้
โอเค ให้ชัวร์เอาให้ชัวร์ไปก่อน แค่นี้แหละ แต่ฝั่งนู้นสูงมาหน่อยนึงอะต้อง
มันไอเนี่ยมันต้องดันขึ้นนี้
ไม่ฝั่งนู้นอะสูงเกิน
เอามันนอนบอกแล้วมันโก่งมานะ หลัง
มันดัน
ไม้มันจะดันออกมา
มันนี่ไง ยังไงวะดันออกมาไงวะ
ไม้มันจะยุบเข้าหาตัวเองไง ไม่ได้หรอกทอด
ถ้าเรามีซื้อได้หมดเลย
ฝั่งนู้นแหละที่มันจะดันมาฝั่งนู้น
ไม้มันจะเข้าหาบีบเข้ามา
นั่นคือไบรอันของเรา
ถ้าเราตัวใหญ่เรานอนบนบอกแล้วว่าหัก
หลังอะหักแน่นอน
ไป
โอเค ได้ไบรอันขึ้นไปข้างบนนะ แล้วก็ผมจะนอนชั้นที่2นะครับน้องฟอร์ดนอนชั้นนี้เลย ชั้นที่3
เดี๋ยว
จับได้แต่ว่า จับได้อยู่แล้วแหละเพราะว่าเบนซินนอนละ โอเคปั๊บ
แต่ถ้ามันหลุดแล้วก็ฟาดหน้าที
ปั๊บโอเคขึ้น โอ้โหข้างบนนี่วิวน่าจะดีข้างบนอ่ะ
อันนี้ดู
พลิกด้านเดิมด้านเอาอีกด้านหนึ่ง
อ๋อดู
มันจะได้ถ่ายออกมาได้
ไอ เชือกอันนี้มันจะไม่ขาดนะ
ไม่ขาดไม่ขาด เป็นไง วิวข้างบน
ครับนี่ ตอนนี้ฝนก็ตกลงนะเมื่อกี้ ได้กางไฟชีตมันลงนะก็เลยถ่ายไม่ทันตอนนี้ผมก็ได้เตรียมไก่ย่างไก่ ไว้เป็นมื้อเย็นของเรานะครับ เราก็ต้องคอยดูสถานการณ์ว่าฝนจะหนักขึ้นหรือว่าเบาลงนะหนักขึ้นนี่ลำบากแน่แต่ถ้าเบาลงเราก็นอนสบายฟินมากครับบนนี้
มาหลังจากที่เราย่างมานานเนี่ยน่าจะสุกแล้วแหละมิซิน
นี่ทุกคน ดูครับไก่
โอ้โห
ย่างอ่างกอ
ไก่เหลืองแบบเหลืองจริงๆนะตอนนี้
คิดว่าน่าจะสุกแล้วนะครับแต่นี่
คาดว่า
โอ้โหทำไมมันดูไม่
นี่แหละกำลังเกรียมอร่อยเลย
เดี๋ยวต้องลองเฉือนดูครับว่า
โอเคเชิญมา
ดูด้วยว่าเนื้อมันเป็นไงสุกเปล่า
โอ
โอ้โหสุก้ สุก
ได้ที่เลยนะ
สุกสุก เดี๋ยวลองดูดิ มา
นี่ก็
ครับ
โอเคเลย
มา เดี๋ยวเราจะมากินนะครับ
ตรงนี้เลยนี่
ของเหรอ มานี่เลย เอา
นี่ไง สวย มา ไก่ก็เอามา
หอมมากว่างเหรอ
นี่ โอ้โห มันดึงไม่หลุดหรอกเพราะมันเหนียวอยู่แล้วนะ
ตัดหน่อยนะ
มันตัด เหนียวยันเอ็นอะ
มันเอ็นเนี่ย
นี่โห
โคตรอร่อย
ใช่เลย
เดี๋ยวลองดูตรงนี้ ดูหนังกรอบมากนะเนี่ย
ใช่ แต่เหลืองนี่ชอบอย่างเดียวคือหนังมัน
ฉ่ำๆไหมเนี่ย
เดือดเลยนะ
นี่
ต้องขออภัยท่านผู้ชมที่รับชมคลิปนี้ในเวลากลางคืนนะครับ อาจจะต้องหาอะไรกินแล้ว มันจะมีอะไรกินไหมเนี่ย
มัน
เอาเกลือนิดนึงเกลือนิดนึง
ให้ผงเหรอ
ผงหม่าล่า
ผมเบียร์ก็
ผงหม่าล่านะ
ผมบาร์บีคิว เอาได้ เนี่ย มา
โอ้ยมา
โหร้อนจัด
ไก่เน้นๆเนี่ย โอ้โหนี่ทุกคน นี่ครับ
คำแล้วก็
หนังกรอบสุก
เอาละครับตอนนี้เราก็กินข้าวกินปลาอะไรเรียบร้อยตามที่เราได้สัญญาไว้ตั้งแต่ต้นนะครับว่า อยากจะมาแชร์เรื่องราวประสบการณ์หลอนๆนะครับที่ได้ประสบพบเจอในป่า ครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่ความฝัน ไม่ใช่อาจจะไม่ใช่เห็นกับตาโดยตรง แต่สัมผัสจากการได้ยินนะครับ ซึ่งเรื่องราวนี้เนี่ยผมก็เคยแชร์ให้คนฟังแล้วนะครับ ก็คือเสียงดนตรีไทยในป่า ซึ่งตอนนั้นนะมีไบรอันอยู่ด้วยนะในเหตุการณ์รวมถึงน้องฟอร์ดใช่แล้วผมอธิบายผมเล่าในมุมมองของผมแล้วนะ ตอนนี้ผมจะให้ไบรอันเนี่ย มาเล่าในมุมมองที่ไบรอันเจอ
ใช่ครับ
ว่าณที่ตรงนั้นเนี่ย เราได้ยินเสียงดนตรีไทยเนี่ย มันได้ยินยังไง แล้วไปทำอีท่าไหนถึงได้ยินเสียงดนตรีไทย อ่ะเดี๋ยวให้ไบรอันอธิบาย แล้วก็เล่าสู่กันฟังนะครับ โอเคยังไงครับไบรอัน
ก็ครั้งนั้นนะฮะเป็น ครั้งที่พวกผมเนี่ยได้ไปเข้าป่าด้วยกัน
ก็เราเป็นป่าดิบเลย
ใช่ใช่แล้วก็ เป็นป่าเขาสูงด้วย ซึ่งครั้งนั้นเนี่ยเราได้ไปกัน3คน
อ่า
ซึ่งมีผมแล้วก็มีพี่ทอส
อ่า
แล้วก็มี ตากล้องนะฮะซึ่งครั้งนั้นเนี่ย เราก็ถ่ายคลิปแล้วเราก็กลับมาดึกด้วยเนาะ อยากจะไปอาบน้ำให้สบายตัวหน่อยแต่มันห่างจากแคมป์เราเนาะ
ไปอาบน้ำ อืม
ประมาณ15เมตร
อ่า
ซึ่ง มันก็เป็นลำธาร
อืมอืม
เล็กๆผมก็รู้สึกปวดท้องใช่ไหมครับผมก็
อืมอารมณ์เหมือนปวดท้องอยาก
ใช่
แบบอยากถ่ายอะไรอย่างนี้
ใช่ซึ่ง ใจผมเนี่ยตอนนั้นเนี่ยซึ่งผมก็ไปคนเดียวใช่ไหมครับ
อืม อืม
ผมก็รู้สึกว่า มันจะมี อะไรแบบอะไรหรือเปล่าเพราะว่า
อะไรหรือเปล่า อืม
เราไปคนเดียวเรา
เป็นคนเดียว
เวลาเราเดินไปเนี่ยเรารู้สึกว่า มีใครตามหลังหรือเปล่าวะ
อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ คืนนั้นเนี่ยฝนตกด้วย
อืม
แล้วก็ หนาว
หนาว
เพราะว่าน้ำ
บนเขามันเย็น
บนเขาเนี่ยมันเย็น
อืม
แล้วผมก็ ปวดท้องด้วยผมก็เลยไปนั่งได้ยินเสียงรู้สึกว่า
อืมอืมท้องเสีย อืม
จะเป็นเสียง ดนตรีไทย
อืม
เป็นเสียงดนตรีไทยหรือว่าเป็นเสียงของน้ำซึ่งข้างบนเนี่ยมันจะมีน้ำตก
อืม อืม
ผมก็คิดว่า อาจจะเป็นเสียงของน้ำตีกัน
อืม
แล้วมันเกิดเป็นเสียงที่มันคล้ายเสียงดนตรีไทยหรือเปล่า
อืมอืม
ผมก็รู้สึก ผมก็ลองนั่งแล้วก็ฟัง
ก็
ดีๆ ก็ยัง
ไม่ใช่ว่าเหมือนอะไรขนาดนั้น
ใช่ผมก็ยัง ไม่กล้าบอกใครด้วยแล้วก็
อืมอืมอืม
ผมก็เลยรีบอาบน้ำอะไรเสร็จใช่ไหมครับผมก็ขึ้นไปบนแคมป์เนาะ ผมก็ยังไม่ได้บอกใครนะครับว่าผมได้ยินเสียงนี้ ซึ่งผมก็กลัวว่าอาจจะทำให้คนอื่น
อืม
หรือว่าพี่ๆเขาแบบว่า
อืม
ขวัญอ่อนไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
อืมอืมอืม
ผมก็เลย คืนนั้นผมก็เลยไม่ได้บอกนะครับ
อืม
มาบอกพี่ฟอร์ดว่า
อืม
เอ๊ะ เมื่อคืนพี่ฟอร์ดได้ยินเสียง ที่มันคล้ายๆเสียงดนตรีไทยหรือเปล่า
อืม
แต่ก็ ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่าอาจจะเป็นเสียงของน้ำตีกันหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
อืมอืมอืม อืมอืม
แล้วพี่ฟอร์ดเนี่ยก็บอกผมว่าเออได้ยินเหมือนกัน
อืม
ซึ่งผมก็ตกใจว่าเอ้ย
อืม
พี่ฟอร์ดก็ได้ยินเหรอแล้วผมก็ได้ยินด้วยผมก็คิดว่า
อืม
อาจจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญก็ได้อะไรอย่างนี้
อืมอืม
แล้วก็ พี่ฟอร์ดก็ไปบอกพี่ทอสแล้ว
อืมอืม
พี่ทอสก็บอกว่าพี่ทอสก็ได้ยินเหมือนกัน
อืม
ซึ่งผมทำให้ผมแบบเฮ้ย
อืมใช่แล้วแหละ
ผมก็ไม่ได้ยินคนเดียวนี่หว่าอะไรอย่างนี้
ใช่ ถ้าเราได้ยินคนเดียวเนี่ยก็อาจจะเป็นเอ้ยเราหูแว่วหรือเปล่าหรือเราคิดเองหรือเปล่าแต่พอเรามาถามทุกคนเนี่ยเฮ้ยได้ยินเหมือนกัน
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
ปุ๊บจังหวะนั้นคือขนลุกเลยนะครับ ก็คือแบบใช่ละอะไร
แล้วก็เป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งของผมเหมือนกัน
อืม
ที่ผมได้เจอมากับตัวนะครับ
อืม
ก็ ไม่รู้ว่า ใช่หรือเปล่า
อืม
เราจะหูแว่วหรือว่าอาจจะเป็นน้ำเสียงของน้ำหรือเปล่าอะไรอย่างนี้แล้วก็
อืมอืม
พูดไม่ได้เหมือนกันครับ
อืมพูดไม่ได้เหมือนกัน ก็ประมาณนี้นะครับเรื่องราวของไบรอันที่พบเจอ
ใช่ครับ
ซึ่งต้องบอกว่าการได้ยินของไบรอันเนี่ย ได้ยินเป็นเสียงดนตรีไทย ซึ่งตอนแรกก็จะเอ๊ะมันอาจจะแบบ
ใช่ครับ
ใช่หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจแต่ก็มันก็เหมือนจะใช่ แล้วพอวันรุ่งเช้าก็มาถามทุกคนว่าได้ยินไหม สรุปก็คือได้ยินเหมือนกัน ถ้าสมมติว่าไบรอันแค่ได้ยินคนเดียวนะก็อาจจะเป็นเรื่องแบบเราจากหูแว่วไป
ใช่ครับ
แต่พอมาถามทุกคนเฮ้ย
ได้ยินเหมือนกัน
นี่อันนี้ไม่ใช่แล้วนะนี่คือแบบ
ใช่ครับ
เราก็เริ่มแบบพอเรารู้แล้วว่าเราได้ยินเสียงดนตรีไทยเหมือนกันปุ๊บ ก็เลยบอกทุกคนเลยว่าไม่เป็นไรเรามาดีเรามาถ่ายคอนเทนต์ เรามาถ่ายคลิปใช้ชีวิตในป่าเฉยๆเราไม่ได้มาทำร้ายเราไม่ได้มาทำอะไรที่มัน ไม่ดี
ครับ
แต่ก็ผ่านไปด้วยดีนะครับผมเองก็ไม่ได้ฝันร้ายนะคืนนั้นฝันร้ายไม่เป็นไร
คืนนั้นก็ไม่ได้ฝันร้ายครับแต่ก็
ก็แอบกลัว
กลัวๆอยู่นะครับเพราะว่าเราก็อยู่บนที่สูงด้วยใช่ครับ
ๆบนเขาบนว่าไม่มีใครด้วยมีแค่เรา 3คนนะครับถ้าสมมติว่าเราได้ยินแล้วนะครับแล้วเรายังฝันถึงอีก
ใช่ครับ
แสดงว่าอันนี้ก็อาจจะต้อง พิจารณาแล้วแหละว่าเราควรจะออกจากป่าดีไหมหรือเราควรจะอยู่ต่อถ้าในรูปแบบของความฝัน ถ้าเข้ามาในรูปแบบความฝันแล้วเข้ามาในรูปแบบไม่ดี เข้ามาบอกให้ไล่แบบไล่ให้กลับไป หรือมาถามว่าเรามาทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยคือน้ำเสียงที่มันดุร้าย ก็เราควรพิจารณาว่าเราควรจะกลับดีกว่า แต่ถ้าสมมติเข้ามาแล้วแบบเขาไม่ได้ทำร้ายเราเขาไม่ได้มาแบบไม่ดีเขาแค่มาทักทายก็อาจจะโอเคอาจจะไม่เป็นไร
เหมือน
เขาแค่อยากจะมาทักทายเรา
หรือไม่ก็เขาอาจจะมาเตือนเราอะไรอย่างนี้ครับผม
มาเตือนเรา ก็จะทำให้เรา ต้อง ทำตัวถูกเนาะ
ครับผม
ว่ามันเป็นยังไงโอเคนะครับก็เป็นเรื่องราวประสบการณ์นะ ที่บลอันแชร์ในมุมมองของบลอันซึ่งในมุมมองของผมเนี่ยคือตอนนี้ผมได้ยินคือตอนนี้ผมไปอาบน้ำ
อืม
นะครับแล้วก็จังหวะที่กำลังจะอาบน้ำถูตัวสระผม ก็ได้ยินเหมือนกันนะครับเป็นเสียงดนตรีไทยเป็นเสียงกลองบางครั้งก็ได้ยินเสียงเหมือนเป็นเสียงระนาดนะครับ
ใช่ครับ
ดังติ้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 งแต่มันอาจจะเป็นเสียงน้ำกระทบก็ได้แต่พอฟังดีๆปุ๊บ มันก็เป็นเสียงน้ำนะแต่พอเราทำอะไรเพลินๆปุ๊บเหมือนเป็นเสียงระนาดบ้างเสียงชิงเสียงฉาบบ้าง
ใช่ ซึ่งเสียงมันเนี่ยชัดมาก
เสียงมันเหมือนมากแล้วเป็นจังหวะที่ฟังยังไงก็คือใช่เสียงดนตรีไทยแน่นอนนะครับก็เลยทำให้
ใช่ ใช่ครับ
ก็แอบหลอนนะแอบหลอนแอบกังวลอยู่แต่ก็ผ่านมาด้วยดีนะครับ โอเคและนี่เป็นเรื่องราวที่บลอันมา เล่าสู่กันฟังในมุมมองของบลอันนะครับผม
โอ้ยหนาวมากทุกคน ซึ่งตอนนี้ทุกคนนอนมาเห็นว่าแปลกๆนะ เมื่อกี้เนี่ยคือฝนตกครับ มันก็เลยต้องเปลี่ยนวิธีการนอนนะ อาจจะเปลไม่ได้นอน4คนนะ นอน2คนแล้วก็ มีผมกับน้องฟอร์ดนอนล่างฮะ ทอสกับไลอ้านจะนอนเปลบน สงสัยคืนนี้ก็พักผ่อนนะครับ แล้วก็เจอพรุ่งนี้ ฝันดีครับทุกคน อรุณสวัสดิ์ครับทุกคน ตอนนี้เราก็ตื่นมานะ เก็บของ จะกลับกันนะฮะ โอ้โห เมื่อคืนฝนตกมาดีนะ มีไฟชิดไม่งั้นเราก็เปียกหมดแน่ ปกแปะปกแปะทั้งคืน ตอนนี้ก็ถึงช่วงท้ายของคลิปแล้ว ตอนนี้เราก็เก็บของเรียบร้อยนะครับ ใกล้ปีใหม่แล้วก็ช่วงนี้ก็ทุกคนน่าสบายดีนะครับ มีใครไปเที่ยวที่ไหนพักผ่อน ก็ขอให้ปลอดภัยเดินทางปลอดภัยนะ คลิปนี้ผมแล้วก็ทีมงานเราต้องลาไปก่อน แล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้า ว่าเราจะทำอะไรต่อถ่ายอะไรให้ทุกคนได้รับชมนะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ